ห้าสิบ จังหวัดฝนอ่วม หนึ่งถึงสอง สิงหาคมนี้ กรมอุตุเผย รายชื่อจังหวัดเสี่ยงฝนถล่ม ลมกระโชกแรง รายชื่อจังหวัดมีดังนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุ่งพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันพฤหัสบดีที่หนึ่งสิงหาคมในช่วงเย็น เป็นไงกันบ้างครับ หวยเพิ่งออกไปเมื่อสักครู่หมาดๆนี้ ใครถูกหวยรวยเบอร์กันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะครับ อย่าลืมแบ่งเงินให้แอดมินใช้กันด้วยนะครับ ในคืนนี้มินจะมาแจ้งเตือนฝนกันต่อ ซึ่งกรมอุตุแจ้งเตือน ห้าสิบ จังหวัด เสี่ยงฝนถล่ม รวมถึงลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ ที่มีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสม รวมถึงแจ้งเตือนฝนในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า สิบ วันล่วงหน้า ฟ้าฝนเมืองไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชม รับฟัง ในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในช่วงนี้บางพื้นที่ก็เริ่มสมหวังกันแล้วโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จากที่ฝนน้อยอยู่ดีๆนะครับ จากปัจจัยที่ร่องมรสุมได้เคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งในขณะนี้ก็พาดผ่านบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคเหนือและประเทศลาวทางตอนบน ดังนั้นจึงอยู่ใกล้กับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือมากเลยนะครับ อยู่ติดกับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ดังนั้นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดกลุ่มลมกลุ่มฝนกลุ่มเมฆได้เคลื่อนตัวเข้าสู่แนวร่องมรสุมที่ใกล้กับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ดังนั้นภาคเหนือจะมีฝนตกดีกว่าบริเวณพื้นที่อื่นๆนะครับในช่วงนี้ รวมถึงบริเวณพื้นที่ประเทศลาวทางตอนบน เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามทางตอนบน และนะคะบริเวณฝั่งล่างของประเทศไทย ก็จะมีแนวลมพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม ทั้งภาคตะวันออกและอ่าวไทยทางตอนบน ดังนั้นจึงมีฝนตกหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด และฝนตกหนักกระจายบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนก็เป็นบางพื้นที่เช่นกันนะครับบริเวณพื้นที่ชลบุรี ระยอง สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครนายก ปราจีนบุรี นครราชสีมา ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ เลย อุดรธานี สกลนคร นครพนม หนองคาย บึงกาฬ พิษณุโลก แพร่ น่าน พะเยา เชียงราย เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน แม่ฮ่องสอน และตากนะครับ ซึ่งบริเวณพื้นที่จังหวัดดังกล่าวที่แอดมินได้ไล่เลียงไป ก็ขอให้เฝ้าระวังในด้านของปริมาณฝนตกหนัก ฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ก็จะเป็นบางพื้นที่นะครับ ไม่ทุกพื้นที่เสมอไปนะครับ ดังนั้นบางพื้นที่ที่อยู่ห่างกันไม่เกิน หนึ่ง กิโลเมตร บางพื้นที่ก็มีฝนตก แต่ในบางพื้นที่ก็ไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาเลย สภาพอากาศก็เป็นเช่นนี้นะครับ การกระจายตัวของกลุ่มฝนยังไม่ค่อยดีนัก ก็จะกระจายตัวดีเป็นบางพื้นที่นะครับ ดังนั้นบริเวณพื้นที่ฝนตกนะครับโดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆก็ต้องเฝ้าระวังในด้านของน้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบายที่อาจจะเกิดขึ้นและผู้ที่อยู่บริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็เป็นบางพื้นที่เช่นกันนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือที่ฝนมากที่สุดในวันนี้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนภาคอื่นๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกนะครับในวันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันด้วยนะครับ ในด้านของการแจ้งเตือนฝนในทุกวันนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนดังนั้นก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเสี่ยงที่จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากภาคตะวันออกเฉียงเหนือเสี่ยงที่จะเกิดฝนตกหนักรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเช่นกันนะครับซึ่งในวันนี้กรมอุตุก็แจ้งเตือนในด้านของ ห้าสิบ จังหวัดที่เสี่ยงจะเกิดฝนถล่มในหลายภาคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของการเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนกันก่อนจะไปดูในด้านของ ห้าสิบ รายชื่อจังหวัดนะครับ เริ่มจาก สิบแปดนาฬิกาของวันนี้ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สุโขทัย เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร พิษณุโลก เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร กำแพงเพชร เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร บ้านคงวิไล หกจุดเก้า มิลลิเมตร พระนครศรีอยุธยา สามจุดแปด กรุงเทพมหานคร เจ็ดจุดแปด ฉะเชิงเทรา สี่จุดสาม ราชบุรี แปดจุดห้า โพธาราม เจ็ดจุดสี่ นครปฐม เจ็ดจุดหนึ่ง สมุทรสาคร แปดจุดเจ็ด สมุทรปราการ ห้าจุดเก้า สบาย้อย หกจุดแปด ยะลา ห้าจุดเจ็ด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ เนินมะปราง แปดจุดหก บ้านใหม่ เจ็ด พิษณุโลก หกจุดหนึ่ง พิจิตร แปดจุดสอง ตะพานหิน เจ็ดจุดสาม ชนแดน หกจุดหก สุรินทร์ เก้า ศรีขอรภูมิ เก้าจุดหนึ่ง ห้วยทับทัน แปดจุดสาม สนม แปดจุดหนึ่ง บึงบูร เก้า ศรีสะเกษ หกจุดหก พายุ หกจุดห้า เที่ยงคืนโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองเน้นบริเวณพื้นที่ อุบลราชธานี ห้าจุดเก้า กันทรารม ห้า ยางชุมน้อย ห้าจุดสี่ อุบลราชธานี ห้าจุดสอง พิบูลมังสาหาร เจ็ดจุดห้า ศรีเมืองใหม่ เจ็ดจุดสาม เดชอุดม เจ็ดจุดแปด บ้านอีหมู สิบเอ็ดจุดสาม ต่อไปนี้จะพาไปดูด้านของการพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือน ห้าสิบ รายชื่อจังหวัดเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้นะครับ ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำพูน พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ส่วนมากบริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก รวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ หนึ่ง จนถึง ห้า สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นและหลังจากนั้น หกถึงสิบ สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลง ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ